มุ้งม้วนเก็บชุดหน้าต่างของ P-NET มีคุณสมบัติพิเศษคือ ไม่ต้องทำความสะอาดผ้ามุ้ง นะครับเนื่องจาก ตัวมุ้งม้วนเก็บตัวนี้ในกล่องจะมีแปรงสักหลาดอยู่ด้านบนเพื่อปัดฝุ่นที่เกาะอยู่ที่ผ้ามุ้ง นะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ เสมือนแป้งเสมือนฝุ่นนะครับที่เกาะกับผ้ามุ้งแล้วมาดูกันครับว่าเขาปัดทำความสะอาดแบบไหน ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ฝุ่นหายไป 90% นะครับแต่ในความจริง ฝุ่นไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับเราเป็นเพียงแค่ทดลองเห็นไหมครับว่าสะอาดถึง 90% เหลือค่าเพียงเล็กน้อยแค่นั้น ครับ ทุกครั้งที่ เก็บขึ้น หรือดึงลงเขาจะทำความสะอาดนี้ และนี่คือมุ้งม้วนเก็บของ P-NET นะครับที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าไม่ใช้ขอให้เก็บนะครับ ขอบคุณครับ
P-NET กล้าที่จะเปลี่ยน